พบกับ คะน้าปลากระป๋อง เริ่มกันเลยค่ะ วันนี้ฉายเดี่ยวนะคะทุกคน เนื่องจากเราไล่เขาออกจากบ้านไปแล้วไม่ใช่เขาเพิ่งโอนตังค์ให้จะไล่เขาออกจากบ้านไม่ได้ เดี๋ยว พอกระทะร้อนนะคะเราก็จะใส่น้ำมัน วันนี้มาแนวรักสุขภาพนิดหน่อย หรือเปล่า
ขออนุญาตขยับกล้องนิดหนึ่ง
เอานิดเดียวพอนะ เดี๋ยวเอาปืนไว้ไกลๆก่อน
เฮ้ยนี่มันร้านนะ
เดี๋ยวมันลั่น
ปืนร้านเฮียโฮง
แล้วพอนี่ ควงกระทะ
อุ้ย น่ากินมากเลยอะ
ยังไม่มีอะไรเลยโธ่ หลอกคุณผู้ชมซะได้ แล้วก็จะตามด้วยพริกกับกระเทียมค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
กินได้เลยใช่ไหม
ใช้ได้เลย เดี๋ยวเขาก็เฟียงเอาสักกระเบือเฟียงหน้าหรอก พอเราผัดพริกกับกระเทียมจนมันเริ่มแบบ หอมๆฉุนๆนิดนึงนะคะ
เอาให้คุณผู้ฟังได้รับ แค่ห้องรสชาติความอร่อย
มันฉุนละเริ่มฉุนละเราก็จะใส่คะน้า อย่าฉุนมาก แล้วก็อุ้ยคะน้าเกือบหล่นเลยทุกคน แล้วก็จะตามด้วยเครื่องปรุงอันนี้แม่ปรุงมาแล้วนะคะเนื่องจากว่าเราลงมาทำครัวด้านล่างนะคะ เราก็เลยไม่ได้ถืออุปกรณ์ลงมาในนี้ก็จะมีน้ำมันหอยซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรส <coughs> แล้วก็ <coughs> ทุกคน น้ำตาลทราย แล้วก็ <coughs> ขอโทษค่ะ ผงนัว แล้วก็ทุกคนอย่าลืมรสดีด้วยนะหน่อยหนึ่งแล้วก็ใส่น้ำไปหน่อยหนึ่งนะคะ แล้วก็ผัดคะน้าเลยทุกคนให้คะน้ามันสลบก่อนนะ
คืออะไรนะคะน้าสลบ
ทุกคนเขารู้คะน้ามันสลดสลด
สลดอ๋อคิดว่าสลบ
ใช่คะน้ามันสลด ให้คะน้ามันสลดนิดหนึ่ง เนี่ยทุกคนดูดิคะน้ามันจะเริ่มสลดสลดแล้วนะคะ แสดงว่ามันโดนดุ
ก็เลยสลด
ใช่เหมือนเธอเวลาเธอโดนเราดุเธอสลดไหม
นิดหน่อย
น่านี่ไงทุกคน เห็นปะ ป๊าป๊าโดนแม่ดุป๊าก็จะนิดหน่อย อันนี้เป็นเมนูที่ ทีแรกอะเมื่อก่อนก็ไม่เคยทำ แล้วตอนเรียน คือไม่อยากกินข้าวบ้านอะ เลยมาแอบกินข้าวหน้าโรงเรียนตอนเช้าเช้า ก็เลยพบ
ทำกินเองแล้วเหรอ
ไม่จ้าซื้อสิคะเลยพบกับเมนู คะน้าปลากระป๋อง จากร้านข้างๆเขาก็ให้แม่ค้าเขาให้ปลากระป๋องเราด้วยนะทุกคนแต่ให้แค่ตัวเดียวนะ แต่นี่แบบเดี๋ยวนี้คือพออยากกินใช่ป่ะ เราก็ใส่หมดกระป๋องเลย แล้วเวลาเราทำให้เขากินใช่ป่ะ
อือฮึ
เราก็ตักปลากระป๋องไปกินเองเอาผักคะน้าไว้ให้เขา
ตรงนี้ซี่มันนัวเนาะ
หนัวปะล่ะ น่าทานมากนะคะทุกคนคือเราอยากได้ปลากระป๋องตัวเล็กๆอุ้ยแล้ววันนี้ปลากระป๋องเราได้4ตัวเลยนะ แบ่งยังไงกันให้ลงตัว มันไม่พอดีอะทุกคนเราต้องกิน3ตัวแล้วให้เขากินตัวหนึ่งแล้วแหละ
เดี๋ยว
มันถึงจะพอดี
มันก็พอดีแล้วใช่ไหมนาดา
ต้องแบ่งกัน
นาดาบอกแบ่งคนละสองตัว
แม่ตัวใหญ่อะนะดา แม่เป็นคนทำแม่ต้องกินเยอะกว่าใช่ไหม
ก็ฟ้าช่วยอ่ะ
ปลาตัวใหญ่กว่าด้วยทุกคนเป็นไง
ระวังเข้าทำแล้วก็อันพัด
เดี๋ยวจะได้กินเนาะ แล้วระหว่างนี้นะคะเดี๋ยวจะขอชิมรสชาติ
ไง
กูไม่ได้กิน เพราะว่าวันนี้มื้อเย็นไม่มีอะไรให้กินนะคะนอกจากอันนี้แหละในกระทะเนี้ยแหละ โอ้ยชักจะเจ็บแหละ
จริงน้องก็ช่วยให้หายได้นะไม่ต้องให้หนูด้วยแหละหาย
อร่อยแล้วนะ
ใช่ไหมใช่ไหม เป็นไงเป็นไงนาดาเป็นไง
โอ้ยเจ็บ <laughs> ทุกคนชักจะเจ็บแล้วอะ ดูคนดูสีนะ ดูดิดูกำลังเดือดดิดูแบบ
อืม เดี๋ยวตะแคงมาให้ดูหน่อยหนึ่ง
ละมุนมากนะ
โอ
มันดูดิ
โอ้ฟอง้
เดือดปุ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 ดเลย
นี่ทุกคนดูดิเดือดแบบปุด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 เลยอะแล้วก็จะตักใส่จานเลยนะคะ ก่อนตักใส่จานขออนุญาตปิดแก๊ส น่ากินมากอะปลาหิวข้าวปะ
นิดหน่อย
ไม่ต้องกินหรอกเนาะปลาอ้วนแล้วเดี๋ยวปลาอ้วน
อ้าว
ปลาลดน้ำหนักไม่ใช่หรอเราได้ข่าวมา
ไม่ได้ลดอ่ะ
ไม่ได้ลดไม่ได้ลด
หืม
ไม่ได้ลดแล้ว
อ้าวไม่ได้ข่าวปลาลดน้ำหนักไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่ก็แม่ลดยังลดน้ำหนักจะให้ตัวเองผอมนี่ <laughs> เป็นไงค่ะจังหวะนี้จะดี
เป็นไงครับจังหวะด้วย
มันช่างหอมเย้ายวนเสียเหลือเกิน
แม่บอกว่าจะลดน้ำหนัก แม่ก็ยังไม่ได้ลดเลย
ทุกคนรุนแรงมากนะก็ป๊าป๊าเป็นคนชวนแม่ทำเนี่ยชวนแม่กินทุกเย็นเลย นี่เดี๋ยวขออนุญาตขยับเตาแก๊ส
เดี๋ยวทีมขออนุญาตทีมงานขยับ
ขยับเตาแก๊สนะคะ
เตาแก๊สก่อน
ทีมงานขยับเตาแก๊สค่ะ
ขอดู
นี
กินห่มดเลย
แล้วก็อันนี้ของแม่นะ แม่ทำแม่ทำ
ไม่ได้กินกับข้าว
แม่ก็ต้องเป็นคนกินเนาะทุกคน
ไม่ทำเนี่ยเป็นคนกิน ป้าไม่ได้กินเลยหรอ
อดเลยสิเขาไม่แบ่ง
อืม
เราก็จะต้อง เอาเนื้อปลากระป๋องนิดนึงนะ หุยมันกำลังร้อนๆอะฟันขึ้นเลยอะ คนอะไรทำอะไรก็น่ากินไปหมดเฮ้ย
ชมตัวเองด้วยนะจ๊ะ
ใช่
แล้วแม่ทำกับข้าวอร่อยไหม ฮะ อร่อยมากค่ะทุกคน ถ้าทุกคนไม่เชื่อนะทุกคนลองไปทำตาม จริงๆอร่อย
อร่อยอร่อยไงพวกหนูกินไม่ได้อยู่
ให้ป้าชิมมั่งอ่ะให้ป้าชิม อ่ะป้า อ่ะป้ากินป้าเอาเหรอ
ทางนี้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 
ร้อนนะ
อืม กรอบ
กระทะ
กรอบไหมล่ะ
กรอบ
คะน้าอ่อนด้วย แล้วเราก็ใช้ไฟกลางค่อนข้างแรง
ต้องแบ่งกันคนละสองตัว
อ้าวแม่สับไปแล้วทุกคนแม่สับไปแล้วแม่แบ่งสองตัวไม่ได้หรอกเนาะ
แม่สับไปแล้วก็ต้องแบ่งกัน
ใช่ไหมต้องแบ่งให้เท่าๆกันเนาะ
มีปลากระป๋องเหลือตั้งเยอะ
อร่อยมากคน แต่แบบว่ารสชาติเป็นไง
อร่อย
อร่อย อร่อยอ่ะเธอได้กินเขาด้วยล่ะ อืม นี่เขาข้างแม่ป่ะเนี่ย
ปกติแม่กับข้าวแม่ทำกับข้าวอร่อยไหมบอกทุกคนไป อ้าว
แม่หนูบอก
สรุป เนี่ยมันคือมันอร่อยหรือไม่อร่อย
ก็แปลว่าใช่
นี่มันคืออร่อยหรือไม่อร่อย มันอร่อยมาก
อร่อย
ถ้ายังไงทุกคนลองไปทำตามกันดูนะคะคะน้าหมากกระป๋องเมนูที่ง่ายและทำง่ายมากอ่ะมีปลากระป๋องกับมีผักคะน้า
จะกินอะไรอ่ะ
มีพริกนิดหน่อยกินได้เลยทุกคน อร่อยมากดูฟันขึ้นหอม
อืมทำไงให้โฟกัสอ่ะ
บ๊ายบาย
แล้วจะทำอะไรให้